เวลาที่ผู้หญิงรู้สึกแย่ที่สุด ไม่ใช่เวลาที่เธอโกรธ แต่เป็นเวลาที่เธอเงียบ นั่นเป็นช่วงเวลาที่เธออึดอัด และเจ็บปวดที่สุด ถึงผู้ชายทุกคนครับ ถ้าคุณรู้ว่าผู้หญิงที่คุณรักกำลังเจ็บปวดอยู่บนความเงียบของเธอ สิ่งที่ผู้ชายควรทำในเวลาที่คนรักของเรามีความทุกข์ ไม่ใช่การคาดคั้น ไม่ใช่การชวนทะเลาะ หรือเดินหนีออกไปจากชีวิตเธอ แต่เป็นการพยายามเอาความทุกข์ออกไปจากใจเธอ ในเวลาที่เธอเจ็บปวดที่สุด ง้อบ้างก็ได้ ทำยังไงก็ได้ ให้เธอรู้สึกว่าในยามที่เธอเจ็บปวดที่สุด คุณคือคนแรกที่อยากจะช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนั้น แม้มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา แต่อย่างน้อยมันเป็นสิ่งที่บอกเธอว่า คุณยังรักเธอ และไม่ว่ายังไง เธอยังมีคุณอยู่ข้างๆเสมอ